มีความสุขสมัยกับสู่ไปนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเฮ็ดจังใด ถ้ากลับไปบ้านเราก็คืออาบน้ำเราก็นอนเลยกินข้าวจักน้อยดื่มไวน์แดงขึ้นสูงแต่ว่า แต่สมัยกับ ขูดจะขูดขูดขูด ขูดกับคลิปง่ายคลิปสั้นก็ว่าไปนะจ๊ะเนาะนี่ก็ มื้อนี้สมัยก็สิเฮ็ดคลิปยาวจักสองคลิปละจ้าอ้าว พอหายคิดฮอดคลิปนี่ นั่นเนี่ยเขาก็ทำความสะอาดไปจ้ะ ทำความสะอาดไปเนาะ โอ้ปาดหัว มีชีวิตคนอื่นมีแต่ชีวิตเจ้าของสิ่งที่พูดไปมีแต่ชีวิตเจ้าของมีแต่ความในใจ ของมนุษย์แม่มนุษย์เงิน คนละชาติคนละภาษา ขอให้มีใจ เอาเนื้อเพิ่น เฮ็ดตาตาไปเฮ็ด โบบุญไป บ้านเจ้าของ บ้านเกียรติมณีตำบลดงสวรรค์อำเภอนากลางจะถึงหมู่พวกเด้อจ้าเด้อเห็นแล้วก็อย่าปัดขามเด้อเบิ่งกันแลกกันเด้อเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ บ้านละ ต้องได้สบายจักสิได้ซา เฮ็ด เฮ็ดแบบใจเย็นๆนะ อ่าเฮ็ดไปนำใส่ความคิดไปพร้อม เฮ็ดแบบใจเย็นๆทุกเดือน จ้า วันนี้ก็ <laughs> บอกไปน้ำท้อนกลางไปพร้อมเด้อเพื่อนๆเอ้ยผู้ใดสิยิ้มก็ยิ้มผู้ใดถึงหมู่พวกเด้อจ้าเด้อเห็นแล้วก็อย่าปัดขามเด้อเบิ่งกันแลกกันเด้อเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ เดือน จ้า วันนี้ก็ <laughs> บอกไปน้ำท้อนกลางไปพร้อมเด้อเพื่อนๆเอ้ยผู้ใดสิยิ้มก็ยิ้มผู้ใด มาจะมาสิ่งใดมันสิเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดตัดออกไปแล้วก็ ช่วงระหว่างเขียงบ่มีพื้นที่ก็เฮ็ดไม้จีไปพร้อมจ้ะเอาเนื้อเพิ่น เฮ็ดตาตาไปเฮ็ด โบบุญไป ทำไมคือเว้าผู้เดียวคนนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเนาะจ้านี่ก็สิเฮ็ดไปจังใด โอ้ยเอาดึงจ้าป่าสดมื้อนี้สิออกสักที่นี่อยู่ดอกจ้าป่างาม เฮ็ดงานเฮ็ดงานซุมื้อก็บ่มีมื้อหยุดห้ามลาห้ามเก็บห้ามป่วย สู่ระบบนั่นเลยสมัยสัก แก้วสองแก้วผสมน้ำไปสมัยก็ เฮ็ดไปจังใด โอ้ยเอาดึง จ้าป่าสดมื้อนี้สิออกสักที่นี่อยู่ดอกจ้าป่างาม อ่ะ ผ่ากลาง คมมือติดกระดูกเลย ย่านมีดถือเจ้าของ โอ้ ไปก็ฝากเสียงตามล่มตามซ้ายตาม คลิปไปจ้า ทุกคนก็สู้ๆด้วยจ้า เฮาพาเฮาเฮ็ดแล้วก็คมใกล้ๆกระดูกจ้าเฮาคมไก่บ่ได้ แต่ละคลิปอะ สามนาทีสี่นาทีก็ว่าไปเนาะ ทั้งปีกันเด้อ ปาดหัวเดือน จ้า วันนี้ก็ <laughs> บอกไปน้ำท้อนกลางไปพร้อมเด้อเพื่อนๆเอ้ยผู้ใดสิยิ้มก็ยิ้มผู้ใดมีความสุขสมัยก็สู้ไปนะจ้าเนาะเพื่อนๆเฮ็ดจังใด ถ้ากลับไปบ้านเราก็คืออาบน้ำเราก็นอนเลยกินข้าวจักน้อยดื่มไว้แดงมา แต่ละคลิปอะ สามนาทีสี่นาทีก็ว่าไปเนาะ เอาเนื้อเพิ่น เฮ็ดตาตาไปเฮ็ด บัวบุญไป ทำไมคือเว้าผู้เดียวคนนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเนาะจ้านี่ก็ เฮ็ด เฮ็ดแบบใจเย็นๆนะ อ่าเฮ็ดไปนำใส่ความคิดไปพร้อม เฮ็ดแบบใจเย็นๆทุกเดือน จ้า วันนี้ก็ <laughs> บอกไปน้ำท้อนกลางไปพร้อมเด้อเพื่อนๆเอ้ยผู้ใดสิยิ้มก็ยิ้มผู้ใด เฮาพาเฮาเฮ็ดแล้วก็คมใกล้ๆกระดูกจ้าเฮาคมไก่บ่ได้หัวกับหัว ผู้ใดสิมากอะ ผู้ใดสิมากก็มาจ้าคลิปง่ายคลิปสั้นก็ว่าไปเนาะจ้าเนาะนี่ก็ มื้อนี้ก็มาก็สิเฮ็ดคลิปยาวจักสองคลิปละจ้าอ้าว พอหายคลิปฮอดคลิปทำไมคือเว้าผู้เดียวคนนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเนาะจ้านี่ก็ไม้ก็ไปเรื่อยๆเลยจ้าเมื่อวานสมัยก็กลับ สามโมงเกือบสี่โมงแรงเมื่อวานนี้ เฮ็ดไปเรื่อย คมมือติดกระดูกเลย ย่านมีดถือเจ้าของ โอ้ คมมือติดกระดูกเลย ย่านมีดถือเจ้าของ โอ้ ไป แล้วแต่มือแล้วแต่ซุง <laughs> คือว่าละเฮา คลิปเดียวกับพ่อคลิปเดียวคลิป เงากับพ่อคลิปเงา จาก ว่าละ ต้องได้แต่ว่าจักสิได้สามเดือน จ้า วันนี้ก็ <laughs> บอกไปน้ำท้อนกลางไปพร้อมเด้อเพื่อนๆเอ้ยผู้ใดสิยิ้มก็ยิ้มผู้ใด เฮาพาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็คมใกล้ๆกระดูกจ้าเฮาคมไก่บ่ได้เดียวนึง ศิลปินเดี่ยวจ้า ศิลปินเดี่ยวบ้าบ้าบอบออยู่นี่ละอยู่ ดาบมีดกับมื่น ดาบมีดมื่นแล้วก็ไปยากจ้า เดินหน้าบ่ได้ให้มันมื่นดอก แต่ละคลิปอะ สามนาทีสี่นาทีก็ว่าไปเนาะ ไป คมมือติดกระดูกเลย ย่านมีดถือเจ้าของ โอ้ ไปเดียวนึง ศิลปินเดี่ยวจ้า ศิลปินเดี่ยวบ้าบ้าบอบออยู่นี่ละอยู่บ้านเจ้าของ บ้านเกียรติมณีตำบลดงสวรรค์อำเภอนากลางไม้ก็ไปเรื่อยๆเลยจ้าเมื่อวานสมัยก็กลับ สามโมงเกือบสี่โมงแรงเมื่อวานนี้ เฮ็ดไปแล้วขึ้นสูงแต่ว่า แล้วสมัยกับ ขูดจะขูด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  เฮ็ด เฮ็ดแบบใจเย็นๆนะ อ่าเฮ็ดไปน้ำใส่ความคิดไปพร้อม เฮ็ดแบบใจเย็นๆสักเดียวนึง ศิลปินเดี่ยวจ้า ศิลปินเดี่ยวบ้าบ้าบอบออยู่นี่ละอยู่ วันนี้เตียงที่สองแล้ว ไม้กระสูคือการหอดบ้านมือใดก็คือหอดมือนั่น จ้า ที่หัวกับหัวผู้ใดสิมากอะ ผู้ใดสิมากก็มาจ้าเฮ็ดไปจังใด เอ้ยเอาดึงจ้าป่าสดมื้อนี้สิออกสักที่นี่อยู่ดอกจ้าป่างาม วันนี้เตียงที่สองแล้ว ไม้กระสูคือการหอดบ้านมือใดก็คือหอดมือนั่น จ้า คลิปง่ายคลิปสั้นก็ว่าไปเนาะจ้าเนาะนี่ก็ มื้อนี้สมัยก็สิเฮ็ดคลิปยาวจักสองคลิปละจ้าอ้าว พอหายคลิปฮอดคลิปเดือน จ้า วันนี้ก็ <laughs> บอกไปน้ำท้อนกลางไปพร้อมเด้อเพื่อนๆเอ้ยผู้ใดสิยิ้มก็ยิ้มผู้ใด บ่มีชีวิตคนอื่นมีแต่ชีวิตเจ้าของสิ่งที่พูดไปมีแต่ชีวิตเจ้าของมีแต่ความในใจ ของมนุษย์แม่มนุษย์เงิน เฮ็ด เฮ็ดแบบใจเย็นๆนะ อ่าเฮ็ดไปนำใส่ความคิดไปพร้อม เฮ็ดแบบใจเย็นๆวันนี้เตียงที่สองแล้ว สมัยก็สู่คือการหอดบ้านเมื่อใดก็คือหอดมือนั่น จ้ะ คน ทางมือน้องกับ เพื่อนน้องสาวกับ ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปสี่ห้ายี่สิบสี่สิบก็ว่าไป โอ้ยขึ้นสูงแต่ว่า แล้วสมัยกับ ขุดจะขุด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  คนละชาติคนละภาษา ขอให้มีใจ วัดหนองบัวลำพูกะคิดฮอดอยู่เด้อพี่น้องป้องอึมเอ้ย <laughs> บ่มีอีหยัง ฝากไป